วัดหน้าถ้ำหรือวัดคูหาภิมุขเป็นวัดเก่าแก่ของเมืองยะลา เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีเนื้อที่ประมาณ ห้าสิบสอง ไร่เศษ ห่างจากตัวเมืองยะลาไปตามถนนหลวง หมายเลข สี่ศูนย์เก้า ประมาณ แปด กิโลเมตร วัดสร้างขึ้นราวปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ภายในถ้ำมีขนาดใหญ่เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางไสยาสน์ศิลปะศรีวิชัยผสมลังกา มีปล่องที่เพดานถ้ำยามแสงแดดส่องลงมาสวยงามจริงๆค่ะ ราวปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเสด็จมาประทับแรมที่วัดถ้ำคูหาภิมุขด้วยค่ะ